เอ๊ะอันไหนดีกว่ากันนะ สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนนะคะ วันนี้เจอกับBeauty Channel นะคะ จะมาแนะนำ สองตัวนี้ ก็คือ Hadalabo ตัวสีแดงกับสีขาว ตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะขวดเล็กๆอย่างนี้คือ เข้าไปเล่นเกมที่เพจของWe Love Hadalabo นะคะ ก็คือแบบว่าเข้าไปติดตามข่าวสารอะไรประมาณนี้ก็เลยเล่นเกมที่ เพจของเขาแล้วก็ได้รางวัลมาเป็นตัวเล็กตัวนี้นะคะก็ขนาด อยู่ที่9 ml นะคะ เป็นตัวทดลองใช้แต่ว่าตัวเอง ใช้ตัวนี้มาประจำอยู่แล้วแต่พอดีว่า ไปซื้อตัวนี้มาจากเซเว่น มาทดลองดูว่า ระหว่างตัวสีแดงกับสีขาวเนี่ยอยากจะรู้ว่าตัวเองอ่ะคือทดลองดูแล้วชื่นชอบตัวไหนมากที่สุดวันนี้ก็เลยอยากจะมา แชร์ให้เพื่อนๆฟังว่า ตัวไหนเป็นยังไงเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะเอาเริ่มจากตัวสีขาวก่อนนะ คือ สีขาวมันจะเป็นแบบว่าเมื่อก่อนมันจะสูตรอีกสูตรหนึ่งอะก่อนที่เขาจะปรับปรุงสูตรนะมันจะเป็นแบบน้ำที่แบบว่าใสๆอะ ใสกว่านี้คือแบบ ตัวนี้มันจะมีข้นขึ้นมาอีกนิดนึงเห็นปะเวลาเราหยดอะ มันจะข้นขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็โอเคนะสำหรับคนผิวแห้งตัวเนี้ยผิวแห้งถึงผิวธรรมดาใช้ได้ แต่ถ้าผิวมันก็ยังใช้ได้อยู่ คือถ้ามันก็มันพอใช้ตัวนี้ไปก่อนที่เราจะลงครีมบำรุงตัวอื่นๆอ่ะโอเคเลยอ่ะ คือถ้าแบบเวลากลางวันก็จะไม่เยิ้มไม่มันเยิ้มนะคะตัวนี้นะคะ ก็จะชุ่มชื้นพอประมาณคือไม่มันมากเวลาเราทาไปมันก็จะแห้งแบบตบตบตบมันก็จะแบบซึมซึมเร็วอ่ะเพราะมันเป็นน้ำมากกว่า นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ตัวสีแดงนะมันคุณสมบัติของเขามันสำหรับแบบคนที่อายุ30ขึ้นไปอ่ะ สูตรนี้นะคะ ฮาดะลาโบสูตรเรตินอล Lifting and Firming Lotion นะคะ โลชั่นบำรุงผิวหน้าเพื่อผิวกระชับดูอ่อนเยาว์ สำหรับคนที่แบบว่าอายุ30ขึ้นไปน่าจะ ใช้ตัวนี้อะไรประมาณนี้แต่ว่า ก็ขึ้นอยู่กับ เพื่อนๆผิวของแต่ละคนด้วยเนาะ แต่โดยส่วนตัวแล้วนะคือชอบทั้งสองตัวแต่ว่าตัวนี้ชอบมากที่สุดก็คือสีขาวเนี่ยตัวนี้ชอบมากที่สุดใช้มาก่อนตัวสีแดงจะออกมาอีกนะ ก็เลยพอสีแดงออกมาก็เลย ซื้อมาทดลองซื้อมาจากเซเว่นนะคะ139 บาท ก็เลยเดี๋ยวให้เปิด ให้ดูน้ำมัน หยดลงนะมันจะเป็นมันเนี้ยข้นกว่าเห็นปะ ข้นกว่าแล้วก็เหนียวกว่า เวลาใช้ก็จะใช้เหมือนกันแหละ ตัวนี้จะใช้ไม่เยอะนะ ทา ถ้าช่วงไหนอากาศหนาวอากาศเย็นแบบ กรุงเทพหนาวมาแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยก็ตัวนี้ก็โอเคนะ แต่มันจะหนึบนานกว่า ตัวสีขาวอะตัวสีขาวจะแห้งไวกว่าจะซึมดีซึมเร็วกว่าเพราะมันเป็นน้ำตัวน้ำกว่าไงตัวนี้มันจะเหนียวเหนียวนิดนึง สำหรับคนที่ผิวแห้งมากเหมาะนะกับตัวนี้โดยส่วนตัวแล้วจะไม่แพ้เลยแต่จะมีแพ้ตัวสีฟ้าตัวสีฟ้าที่มีอะบูตินนะคะ ตัวนี้ก็โอเคอ่ะ อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนคือดีทั้งสองตัวเลยอ่ะ อยู่ที่ว่าแบบจะชอบแบบไหนมากกว่าแต่โดยส่วนตัวแล้วชอบสีขาวที่สุด love มากใช้มานานแล้วสีขาว สีแดงก็เพิ่งแบบว่าลองดูแล้วกันตอนแรกไม่มั่นใจว่าตัวเองกลัวว่าตัวเองจะแพ้ก็เลยไม่กล้าซื้อมาใช้แต่เนี้ยลองแล้วหลายวันแล้วก็เลยมา ทำเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงเผื่อคนอื่นที่ยังไม่เคยลองหรือยังกำลังตัดสินใจอยู่จะได้ลองดูอะไรประมาณนี้ค่ะก็เอาไว้ให้เพื่อนๆ เป็นแบบแนวทางการตัดสินใจแล้วกันเนาะ โอเคงั้นวันนี้คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาว่ากันใหม่ว่า จะเอาอะไรมาให้ดูหรือมีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีกทีนะคะวันนี้ขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ